หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดย FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือ มาพร้อมเทศกาลมอบความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089-944-6836 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารคันเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ และสามารถพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงคอเดียวกัน ได้ที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่าง เริ่มกันที่การ์เนอร์ได้รับความสนใจจากหลายทีม เจมส์ การ์เนอร์มิดฟิลด์อนาคตไกลของแมนยูเต็ดได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำไม่ใช่แค่เฉพาะในลีกอังกฤษเท่านั้น ตัวนักเตะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมช่วงที่ปล่อยยืมไปที่ Nottingham Forest เมื่อซีซั่นก่อน และเขาได้มีส่วนร่วมตลอดในเกมปรีซีซั่น 4 นัด การ์เนอร์มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมากขึ้น หลังไปเพิ่มกล้ามเนื้อมา ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะอยู่ในขุมกำลังช่วงเปิดฤดูกาลหรือไม่ รายงานจาก The Athletic ระบุว่าสโมสรในบุนเดสลีกาและทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจการ์เนอร์หลายทีม และกำลังติดตามฟอร์มของนักเตะอย่างต่อเนื่อง ทั้ง Forest ทีมเก่าที่หวังเอาชนะใจนักเตะจากที่เคยเล่นร่วมกัน ดาร์บี้เคาน์ตี้ของเวนรูนี่ที่หวังใช้สายสัมพันธ์อันดีกับปีศาจแดง และยังมีการพูดถึงสโต๊กซิตี้รวมถึงสวอนซีด้วย แต่หลายๆฝ่ายเชียร์ให้โอเลกุนาโซชาเก็บนักเตะไว้ใช้งานเอง เพื่อขุมกำลังที่แน่นปึกทั้งฤดูกาล มิดฟิลด์อนาคตไกลพร้อมจะทำงานหนัก และเป็นตัวเลือกเสมอเมื่อผู้จัดการทีมให้เขาลงสนาม แม้ตามการคาดการณ์จะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆก็ตาม ผ่าตัดหัวไหล่ของราชีเป็นไปด้วยดี ดาวเตะปีศาจแดงและทีมชาติอังกฤษได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่มาโดยตลอดตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาล 2020 ถึง 2021 แต่เจ้าตัวอาศัยการฉีดยาและฝืนลงสนามมาโดยตลอด เนื่องจากต้องการติดทัพสิงโตคำรามไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2020 ก่อนที่เขาจะต้องผิดหวังพ่ายแพ้ต่ออิตาลีในการโดนจุดโทษรอบชิงชนะเลิศ ก่อนหน้านี้ไม่นานยูไนเต็ดได้ยืนยันว่าส่งมาคัส แรชฟอร์ดเข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่ โดยเขาจะต้องพักอย่างน้อย 2-3 เดือนแรกของฤดูกาล และพลาดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วย มีการเปิดเผยออกมาว่าหลังผ่าตัดประมาณ 5 สัปดาห์ เขาจะสามารถซ้อมเบาๆได้ ล่าสุดแรชชี่เผยภาพบนอินสตาแกรมและ Twitter ส่วนตัวของเขา เพื่อเป็นการยืนยันว่าการผ่าตัดหัวไหล่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดี เจ้าตัวส่งข้อความถึงแฟนๆว่า ขอบคุณสำหรับความหวังดีจากทุกคน ผมเข้ารับการผ่าตัดหัวไหล่เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ และตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี มีการบาดเจ็บบ้างเล็กน้อย แต่นอกนั้นผมโอเค ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนนะ มาติชเผยผมอยากคว้าแชมป์ลีกกับยูไนเต็ด กองกลางตัวรับของสโมสรเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ว่าเป้าหมายของเขาที่ตั้งเป้าไว้ในปีนี้คือการคว้าแชมป์ให้ได้กับทีม เนมันยามาติชเชื่อว่ายูไนเต็ดจะสามารถขึ้นเป็นจ่าฝูงของลีกได้และบอกว่าเขาอยากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ใช่สำหรับผมแล้วพรีเมียร์ลีกเป็นถ้วยที่สำคัญที่สุดเสมอในความคิดของผม แน่นอนว่าแชมเปี้ยนลีกนั้นก็ยอดเยี่ยมที่จะแข่งขันเพื่อคว้าถ้วยรางวัลและเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปแต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วพรีเมียร์ลีกคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดกับยูไนเต็ดถ้าวันนั้นเกิดขึ้นผมจะมีความสุขมากๆกองกลางชาวเซอร์เบียอาจจะไม่ได้อยู่ใน11ตัวจริงของทีมตลอดแต่ประสบการณ์ของเขามีความสำคัญมากๆกับสโมสร หากเราต้องการความนิ่งในแดนกลางวารานถึงแคริงตันตรวจร่างกายผ่านฉลุย เมื่อช่วงเย็นวานนี้ภาพที่พลพรรคผีแดงคุ้นเคยคือนักเตะใหม่นั่งรถตู้สีดำเดินทางสู่ศูนย์ฝึกแคริงตันเพื่อตรวจร่างกายและทำ presentation เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งแฟนๆน่าจะรับชมภาพวารานในสีเสื้อปีศาจแดงในวัน2วันนี้ หลังทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์วารานต้องการซ้อมกับเพื่อนทันทีเพื่อให้มีสภาพความฟิตที่โอเคจะได้มีส่วนร่วมกับทีมในการดวลลีดส์วันเสาร์ โดยมีรายงานจากซามูเอล ลัคเฮิร์ตว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกจะต้องลงทะเบียนนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาในสัปดาห์นี้ให้ฝ่ายจากการแข่งขันก่อนเที่ยงวันศุกร์ตามเวลาที่อังกฤษหากต้องการใช้นักเตะในโปรแกรมนัดแรกโดยตลาดซื้อขายจะยังคงเปิดต่อไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม เพื่อให้ทุกทีมได้หานักเตะใหม่เข้ามาเสริมแกร่งเพื่อสู้ศึกที่เข้มข้นในพรีเมียร์ลีกส่วนเรื่องเบอร์เสื้อนั้นมีกระแสข่าวเรื่องเบอร์ 4 ของฟิลโจนส์ออกมาครับแต่ยังไม่มีการยืนยันเรื่องนี้จนกว่าการประกาศจากเป็นทางการจะตามออกมาในภายหลัง ยูไนเต็ดยังคงสนใจเซ็นสัญญากับซาอูในช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อในอังกฤษเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าเซวีเกส กองกลางจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม ปีศาจแดงต้องการเสริมมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับแดนกลางโดยเลกุน่าโซชาหวังถึงความหลากหลายในผู้เล่นตำแหน่งนี้หลังจากที่พวกเขามีมิดฟิลด์โตโฮแค่เนมันยามาติชและมีสายพลังถึง2คนอย่างเฟร็ดและแม็กโทมิเนส่วนปอล ป็อกบาอนาคตก็ยังไม่แน่นอนในขณะที่ตัวแทนของซาอูก็บินมาที่สหราชอาณาจักรเพื่อหารือกับหลายทีมชั้นนำแล้วแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาลิเวอร์พูลเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจนักเตะเช่นกัน ซาวีเกสจะมีสัญญากับทีมตรามีถึงปี 2026 ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 40-45 ล้านยูโรจากการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมโค้ชผีแน่นปึกเจมส์ ตักเกอร์ที่1จากเทเลกราฟซึ่งเป็นสายข่าวสโมสรยืนยันว่า ตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีความเชื่อมั่น ว่าพวกเขามีทีมงานสตาฟโค้ชที่แข็งแกร่งมาก ในการพัฒนาสโมสรเดินไปข้างหน้า ผนึกกำลังกันระหว่างโค้ชรุ่นใหม่ คีแลนแมคเคนนา เอริก รัมซี่ และจัสติน คอกชราน ดักเกอร์เผยถึงแรมซี่ที่เข้ามาใหม่ว่า เขาเป็นโค้ชหนุ่มที่ยอดเยี่ยม ฉลาดหลักแหลม มีทักษะในการสื่อสารที่ดี และรู้เรื่องเทคโนโลยี พร้อมทั้งยังสามารถพูดได้หลายภาษาด้วย ต้องมารอติดตามผลงานว่าการออกแบบเพื่อฝึกซ้อมลูกตั้งเตะจะดีขึ้นหรือไม่ ในการแข่งขันจริง หลังเกมนัดล่าสุดที่ชนะเอเวอร์ตันไป 4-0 ปีศาจแดงได้ประตูจากลูกเซตพีซ 2 ประตู มิดฟิลด์ตัวรับใหม่ และ 3 ที่เด็ดก่อนเปิดซีซั่น ข่าวซื้อขายของยูไนเต็ดในช่วงนี้จะแรงหนักไปทางฝั่งขาออก ที่สโมสรพยายามเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ เพื่อจะเคลียร์ขุมกำลังให้ลงตัวก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ โดยนักวิเคราะห์ได้พูดถึงภารกิจที่ยังเหลืออยู่ของยูไนเต็ดอีก 3 อย่างจากทั้งหมด 6 อย่าง ซึ่งทำสำเร็จไปแล้ว โดย 3 อย่างที่ลุล่วงไปด้วยดี ก็คือการต่อสัญญาเอดิสัน คาวานี่ในช่วงกลางปีที่ผ่านมา จัดปีกขวาอย่างเจดอนซานโชเข้าสู่ทีม และหาเซนเตอร์แบ็กที่ไว้ใจได้ เขามาผนึกกำลังกับแฮร์รี่แม็กควายนั่นคือราเฟลวาราน อีก 3 อย่างที่ทำให้ทีมลงตัวมากขึ้นครับ พร้อมสู้ศึกแบบเข้มข้นตลอดทั้งฤดูกาล อย่างแรกคือหาตัวสแตนบายอารอนวิสซากาซึ่งว่ากันว่าตอนนี้โน้มเอียงไปทางให้โอกาสเดียโก้ดาโลแล้ว หลังนักเตะซ้อมได้ดี มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม โดยข่าวล่าสุดมีโอกาสที่คีแรนทิปเปียจะอยู่กับแอตเลติโกมาดริดต่อไป ภารกิจที่ 2 คือการต่อสัญญาปอป็อกบาให้ได้ เรื่องนี้กรอบเวลาอาจจะดูนานกว่าทุกเรื่องครับ เพราะการเจรจากับเอเย่นอย่างมิโนไลโอล่าเป็นจุดสำคัญ และยูเต็ดจะพยายามอย่างสุดความสามารถ แม้แฟนบอลบางส่วนจะไม่ชอบเขาก็ตาม ถ้าก่อนปิดตลาดยังทำไม่สำเร็จ พวกเขาพร้อมจะเสี่ยงเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อ และไปคุยอีกทีในเดือนกันยายนหรือตุลาคม และภารกิจสุดท้ายซึ่งหลายๆฝ่ายมองว่าสำคัญที่สุด คือการหามิดฟิลด์ตัวรับเข้ามายืนประจำการ เพื่อผลัดเปลี่ยนกับเนมันยามาติช เฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน ตัวเลือกตอนนี้นั้นมีการพูดถึงหลายคน ทั้งเอดูอาโด คามาเวนกาและรูเบนเนเวส พร้อมทั้งหลายคนในยุโรป ตามหน้าสื่อต่างๆ ชี้ชัดว่าการคว้ามิดฟิลด์ตัวรับไม่ได้ไกลเกินไปครับ เหลือแค่ฟันฉับตัดสินใจ ล็อกเป้าและเจรจาเพื่อปิดดิว โอเล่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเสริมทัพในตำแหน่งนี้ เพื่อจะทำให้ทีมดีขึ้น เขาต้องพูดคุยกับบอร์ดบริหารให้จัดมาให้ได้ จอห์น เมอร์เทอร์ เอ็ดวูดเวิร์ด และแมตต์จัดรับรู้เรื่องนี้ดี ถ้ายูไนเต็ดทำภารกิจทีเด็ดทั้ง 6 อย่างได้สำเร็จ จะเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว ฮานนิบาลยิงสุดสวยช่วยบรูโน่ การแบ่งเบาภาระบรูโน่ แฟร์นันเดสถือเป็นสิ่งสำคัญครับ โดยในทีมตอนนี้มีดอนนี่ ฟานเดอเบกที่รอโอกาสอยู่ แต่ในระยะหลังนั้นเขาเริ่มได้รับบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางมากขึ้น เพื่อโอกาสในการลงสนาม โอเล่นั้นให้ความสำคัญกับนักเตะทุกคน โดยตอนนี้เมื่อใกล้เปิดซีซั่น เยาวชนบางส่วนจะลงไปช่วยทีมชุด 2 เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นฮานนิบาล เมบรียิงไกลสุดสวย ช่วยให้แมนยูเต็ดชุด U23 เอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในเกมอุ่นเครื่องไป 4-2 นักเตะที่ทำประตูได้มีทั้งอิกบาล เมลเลอร์ และโชเลติเล่ แต่ประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมนี้เป็นลูกยิงของฮานนิบาลนั่นเองครับ ที่ว่ากันว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในแผนเกมรุก รับชมไฮไลท์ทุกประตูได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอ ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยู ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย